สวัสดีครับคุณผู้ชมครับประเด็นเศรษฐกิจวันนี้มาดูอีกหนึ่งนโยบาย Quick Big Win ในเสาที่ ห้า นะครับการลงทุนเพื่ออนาคตกับ สอง มาตรการใหม่จาก BOI ครับ มาตรการแรกครับงบประมาณ สามพัน ล้านบาทนะครับจะเป็นทุนให้กับธุรกิจไทยลงทุนกับเทคโนโลยีใหม่ๆเช่นระบบอัตโนมัติดิจิทัลหรือเปลี่ยนผ่านกิจการไปเลยนะครับสู่อุตสาหกรรมใหม่และอุตสาหกรรมสีเขียวเช่นธุรกิจการเกษตรอาหารชีวภาพการแพทย์ ในหนึ่งรายนั้น BOI จะให้ทุนประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนรวมและไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท สามารถยื่นคำขอได้ภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และต้องลงทุนให้แล้วเสร็จภายใน สิบสอง เดือนนะครับตั้งแต่ออกบัตรส่งเสริม ส่วนมาตรการที่สองนะครับงบประมาณ สองพัน ล้านบาทจะยกระดับทักษะแรงงาน หนึ่งแสน คน แบ่งเป็นนักศึกษา สามหมื่น คนและแรงงานปัจจุบัน เจ็ดหมื่น คนนะครับครอบคลุมเทคโนโลยีสมัยใหม่และองค์ความรู้ขั้นสูงสามารถยื่นคำขอได้ภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เช่นกัน แล้วก็ต้องฝึกอบรมให้แล้วเสร็จภายใน หก เดือนนับจากวันออกบัตรส่งเสริม นี่ถือเป็นมาตรการที่ส่งผลดีทั้งระยะสั้นอย่างการกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนนะครับรวมถึงระยะยาวอย่างการสร้างคนและพัฒนาธุรกิจไทยสู่อุตสาหกรรมใหม่ๆที่ตอนนี้ทยอยเข้ามาลงทุนในไทยอย่างต่อเนื่องทั้ง Data Center Semiconductor และแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ครับ
สองมาตรการนี้ก็จะมีความสำคัญนะครับ ทั้งการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น แล้วก็นำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระยะยาวนะฮะ ก็ถือว่าเป็น ครั้งแรกที่กองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยใช้เครื่องมือของกองทุนเนี่ยเพื่อจะมา support ทั้งการพัฒนาบุคลากรในวงกว้าง แล้วก็รวมทั้งการอัปเกรดผู้ประกอบการไทยเพื่อให้แข่งขันได้ในโลกยุคใหม่ครับ
คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายตามนโยบายในเสาหลักที่ ห้า การลงทุนแห่งอนาคตภายใต้แนวคิด Quick Big Win พร้อมเห็นชอบสองมาตรการใช้เงินจากกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ได้แก่มาตรการที่หนึ่งครับสนับสนุนผู้ประกอบการไทยเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันวงเงิน สามพัน ล้านบาทให้ทุนผู้ประกอบการปรับปรุงกิจการเดิมหรือปรับเปลี่ยนสู่อุตสาหกรรมใหม่ในสัดส่วน สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน หากเป็นผู้ประกอบการทั่วไปจะมีเงื่อนไขลงทุนขั้นต่ำ ห้าสิบ ล้านบาท และ เอส เอ็ม อี ในโครงการ เอส เอ็ม อี วัน ไอ ดี ของสสวต้องลงทุนขั้นต่ำ ยี่สิบ ล้านบาท นอกจากนี้ BOI ยังร่วมกับสมาคมธนาคารไทยเพื่อสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยพิเศษเสริมสภาพคล่องธุรกิจนะครับระหว่างรอเงินจากกองทุนด้วยครับ ส่วนมาตรการที่สองคือมาตรการสร้างบุคลากรทักษะสูงสำหรับอุตสาหกรรมใหม่นะครับวงเงิน สองพัน ล้านบาทให้มหาวิทยาลัยสถาบันฝึกอบรมทำหน้าที่หน่วยงานแม่ข่ายเพื่อยกระดับทักษะแรงงาน หนึ่งแสน คนในหลักสูตรเทคโนโลยีสมัยใหม่หรือองค์ความรู้ขั้นสูงครอบคลุมทั้งค่าฝึกอบรมค่าเดินทางค่าเบี้ยเลี้ยงระหว่างฝึกงานและค่าตอบแทนผู้ดูแลการฝึกงานครับ